ก็สวัสดียามค่ำครับผม วันนี้จะพามาดู อีกปัญหาหนึ่งครับผมที่ผมคิดว่า น่าจะยังไม่มีใคร เคย บอกหรือว่าเคยแชร์นะผม คือเวลาที่เราครับผม เอาต้นกล้าผัก ไฮโดรมา ลงในรางอนุบาลนะผม รางอนุบาลก็ ยกตัวอย่างเช่นครับนี่ รูมันจะถี่มากเลยครับผมเนี่ย รูมันจะถี่มาก รูมันจะถี่ ก็คือพอมันโตได้ ระยะหนึ่งเราก็ควรจะแยกมันออกไปปลูกที่รางของมันนะผมนี่จริงๆอันเนี้ยควรจะแยกได้แล้ว แต่ว่า เนื่องด้วยว่า ผมยุ่งครับผมก็เลยไม่มีเวลามาแยกมัน มันก็เลยโตพอสมควรนะผมพอมันโตปุ๊บมันก็จะเกิดปัญหาครับผม ปัญหาที่หนึ่งครับ เนื่องจากว่าคุณจะเห็นไหมครับ มันจะมี green cos กับ red oak ครับผมมันโตด้วยกัน green cos กับ red oak มันโตด้วยกัน พอ green cos เนี่ยมันโตเยอะกว่า ใบมันก็จะมาปิด red oak red oak ก็จะไม่โดนแสงต้นมันก็จะเล็กเห็นไหมครับจะสังเกตว่า ไอ้ ต้นของ red oak มันจะเล็กกว่า green cos เสมอครับผมเห็นไหมครับนี่ อันนี้คือปัญหาหนึ่งครับผมนี่ จะเห็นได้ชัดนี่ครับ อันนี้คือเห็นได้ชัดมากนี่เห็นไหมครับ อันนี้คือบังสนิทเลยแทบจะมองไม่เห็น มันแทบจะไม่โดนแสงเลยครับนี่ นี่ นี่ นี่เพราะฉะนั้นแล้วเมื่อมันโตได้ระยะหนึ่งเราควรจะแยกมันออกจากกันแล้วผม ปลูกถี่ก็ไม่ดีครับผม ปลูกห่างไม่เป็นไรครับ ขอแค่อย่าปลูกถี่ก็พอ นี่ อันนี้คือปัญหาที่หนึ่งนะผมถ้าเราแยกต้นกล้า ผักช้าไปครับผมมันจะ มีบางต้นไม่โตครับนี่ อันนี้ควรจะแยกออกอันนี้เอานี้ออก นี่ครับผมออกต้นเดียวระยะมันก็จะได้แล้วผมนี่ เอาออกต้น เอาต้นนี้ออกผมระยะมันก็จะได้แล้วผมเนี่ยมันก็จะ โดนแสงรอบตัวครับผม ทำยังไงก็ได้ผมให้มันโดนแสงรอบตัวครับนี่ อันนี้เอาไว้ก่อนนะผม อันนี้คือปัญหาที่หนึ่งครับผม พอปัญหาที่สองครับ พอมันโตมากเกินไปครับผม ยกตัวอย่าง เช่นครับ ตัวนี้พอมันโตมากเกินไปครับ เห็นไหมครับ รากมันจะพันกันครับ นี่ รากมันจะพันกับ ต้นข้างๆ ทำให้ มันรากมันพันเป็น เหมือนเป็นอันนั้นเดียวกันครับนี่ติดไปด้วยกันเลยครับผมทีนี้เราจะดึงมันจะดึงยากครับผมเวลาแยกแหละมันจะดึงยากเห็นไหมครับ นี่ มันจะดึงยาก แล้วมันจะติดรากของ นี่ มันอาจจะติดรากของ ต้นอื่นมาด้วยครับผม ลิงพอเราไปกวนรากมันการเจริญเติบโตมันก็จะมีปัญหาครับผม นี่ อันนี้คือปัญหาที่สองในการ แยกต้นกล้าผักช้าครับผม นี่ผมอันนี้ก็คือผมต้องแยกมันแล้วผมต้องแยกมันอย่างจริงจังแล้วผมก็คือไม่งั้นมันก็จะ ไม่โตครับผมมันก็จะมีบางต้นโตบางต้นไม่โตครับผมต้นที่โดนแสงก็จะโตต้นที่ไม่โดนแสงก็จะต้นเล็กครับ อันนี้ก็จะเป็นปัญหาในการ ปลูกผักไฮโดรอีกปัญหาหนึ่งที่ยังไม่มีใครบอกครับผม นี่ จะเห็นไหมครับเนี่ยเห็นได้ชัดเลยวางต้นนี้ก่อนครับ เห็นครับ อันนี้ กรีนคอสต้นนี้ใหญ่มากครับผมแล้วมาดูต้นนี้ เล็กเล็กนิดเดียวครับผมนี่ต้นทั้งหมดนี้อายุเท่ากันหมดเลยนะผมก็คือเพาะวันเดียวกัน เวลาเดียวกันนะผม แต่ว่า กรีน โอ๊กมันจะกรีนคอสมันจะต้นใหญ่กว่า เนี่ยอย่างตัวนี้เป็นต้นครับนี่ เห็นไหมครับ นี่ ก็คือ มันบังแสงหมดเลยครับผม มันบังแสงหมดเลยทำให้ ต้นนี้ไม่โตเลย ทั้งที่ความเป็นจริงแล้ว มันควรจะไซส์นี้ครับนี่ มันควรจะไซส์นี้แต่พอไม่โดนแสงมันกลายเป็นไซส์นี้ครับผม นี่ จริงๆไซส์มันควรจะเป็น ประมาณนี้ครับผม หรือใหญ่กว่านี้ครับ นี่ อันนี้ก็จะมา แชร์ปัญหาให้ รับชมรับฟังครับผมว่าการปลูกผักมันมีปัญหาอะไรบ้างครับผมเผื่อจะได้ นำไปปรับปรุงแก้ไขได้ จะได้ไม่เป็นปัญหาเหมือนที่ผมมาแจ้งให้ทุกคนได้รับฟังครับผม ก็เดี๋ยวผมต้องแยกออกครับผม ผมก็ต้องแยก เนี่ยแยกออกไม่เพื่อให้มันโดนแสงรอบตัวครับผมเพื่อให้มันเจริญเติบโตได้ดีขึ้นครับผมก็จะแยกแปลงออกไปครับผม ไอ้พวกนี้ ประมาณอาทิตย์ หนึ่งก็น่าจะได้เก็บแล้วครับผมไอ้ตัว กรีนโอ๊กเอ้ยกรีนครอสเนี่ยครับผมอาทิตย์หนึ่งก็น่าจะได้เก็บแล้วผมไม่เกินนี้ส่วนไอ้ red oak นี่ก็น่าจะประมาณ2อาทิตย์ นับจากนี้ครับผมนี่ อันนี้ มันหยุดปีใหม่แล้วนะผมแล้วผมก็กลับบ้านไปแล้วก็กลับมาประมาณ3วันเองนะผมมันโตมากเลยครับผม ก่อนหน้านี้มันไซส์ประมาณนี้เองครับ นี่ไซส์ประมาณนี้ ไซส์เล็กกว่านี้หน่อย พอหลังจาก3วันมาเนี่ยมันโตขนาดนี้เลยครับผมนี่ แป๊บเดียวครับผมพอมันโตพอรากมันเดินเต็มที่แล้วมันจะแป๊บเดียวมันจะโตมากเลยครับผม ก็คือถ้าเราขายไม่ทันมันก็จะแก่ไปนะผม แป๊บเดียวอันนี้จริงๆก็ ไม่เกินอาทิตย์เนี้ยก็น่าจะได้ขายแล้วนะเนี่ยไม่เกินอาทิตย์เนี้ย เต็มที่ก็อาทิตย์หน้าครับผม ก็น่าจะได้เก็บแล้วนี่ ก็ประมาณนี้ครับผมมาแชร์ปัญหา ให้รับชมรับฟังครับผม ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะผมมีอะไรผมก็จะมาแชร์ให้ ทุกคนได้รับชมรับฟังเรื่อยๆครับผมยังไงก็ฝากกดไลค์แล้วก็เป็นกำลังใจให้ผมด้วยครับผมวันนี้ก็ขอบคุณทุกคนที่รับชมรับฟังครับผมอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ผมด้วยนะผมสำหรับวันนี้ก็ขอบคุณทุกคนที่รับชมรับฟังครับผมขอบคุณมากๆครับ